สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานเลยนะคะ <laughs> ไม่ค่อยมีเวลาค่ะ งานเยอะมาก นะคะ วันนี้ก็เลยแบบ ปลีกเวลา ทำคลิปสักคลิป วันนี้นะคะ เราจะมาย่อขนาดเสื้อกันนะคะ คือเสื้อตัวนี้ ไซส์ 46 นะคะ เราจะย่อขนาดให้เหลือไซส์ 42 นะคะ ก่อนอื่นเราก็มา เลาะ ข้างออกซะก่อนนะคะ กับแขนนะคะ ท้องแขนแล้วก็วัดให้ได้ขนาดตามที่เราต้องการนะคะ เราต้องการอก 42 นะคะ แล้วก็เอวอยู่ที่ประมาณ 36 สะโพก 46 นะคะ เราก็วัดขนาดไว้เลยนะคะ ทบครึ่งนะคะ รอบอก 42 นะคะ เราก็จะทบครึ่งนะคะ ให้เหลืออยู่ที่ประมาณ เท่าไหร่เอ่ย ทบครึ่งก็จะอยู่ที่ประมาณ 21 นะคะ 21 นิ้ว เราก็จะเผื่อเย็บไว้ด้วยนะคะ เผื่อเย็บไปสักประมาณโดยรวมสักนิ้วหนึ่งนะคะ ข้างละครึ่งนิ้วก็ได้นะคะ หรือว่า จะประมาณ 2 เซนก็ได้นะคะ แล้ว เราก็วัด ชาย นะคะ ตามที่เราต้องการนะคะ ว่าได้ไหม ได้ขนาดตามที่เราต้องการ นะคะ แล้วเราก็จะ จุด เอาไว้นะคะ วัดให้ได้ขนาดแล้วก็จุดไว้มาร์กเอาไว้ เสร็จเรียบร้อยเราก็จะใช้ไม้บรรทัด นะคะ เชื่อมจุดเข้าหากันนะคะ เพื่อ เราจะได้เย็บง่ายขึ้นนะคะ เสื้อตัวนี้เราก็ทำการ เจียนออกแล้วก็ไปโพ้งมาแล้วเรียบร้อยนะคะ โพ้งเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาวัดขนาดแล้วก็ จุด ลากจุดเชื่อมหากันเรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็ไปเย็บนะคะ เย็บเข้าตะเข็บข้างนะคะ สองข้าง เย็บให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาดูแขนนะคะ เพราะเราจะต้องเย็บแขนเข้าวงแขนนะคะ เราก็มาวัดดูว่าให้มันเท่ากับตัวเสื้อ ที่โดนตัดไปนะคะ แขนเราก็ต้องเย็บ เข้าอีก เหมือนเดิมนะคะ เย็บเข้าไปให้ได้เท่ากับวงแขนของเรานะคะ เสร็จเรียบร้อย เย็บนะคะ เราก็ สำหรับคนที่มีจักรโพ้งก็ เจียนทิ้งแล้วก็ไปโพ้ง ตะเข็บให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าสำหรับคนที่ไม่มีจักรโพ้งก็ไม่ต้องตัดทิ้งก็ได้นะคะ ก็เอาตามนั้นเลย มันจะมีปัญหาแค่ว่าตะเข็บจะหนาขึ้นเท่านั้นนะคะ ก็อย่างอื่นก็ไม่มีปัญหานะคะ โพ้งเก็บเรียบร้อยเสร็จแล้วนะคะ เราก็ วัด ดูวงแขน เสื้อกับตัวเสื้อนะคะ ให้เท่ากัน นะคะ ถ้าเกิดไม่เท่ากันเราก็สามารถเย็บให้มันเท่ากันนะคะ เพื่อจะได้เข้าวงแขนได้ง่ายๆนะคะ วัดดูโดยรอบ นะคะ เมื่อไม่มีปัญหาก็ เข้าวงแขนได้เลยนะคะ อันนี้ บ่าหน้ากับบ่าหลังไม่มีปัญหานะคะ เราก็ไม่ต้องไป ตัดออกหรือเจียนทิ้งไปนะคะ เราก็สามารถ เข้าวงแขนได้เลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นเฉพาะจุดนะคะ เราก็จะทำแค่เฉพาะจุด จะได้ไม่ต้องรื้อเสื้อเยอะนะคะ เรารื้อเฉพาะจุดที่เราต้องการ จะ ทำการเย็บเข้าไปเท่านั้นนะคะ ผงเข้าวงแขนให้เรียบร้อยนะคะ เมื่อเย็บเข้าวงแขนเรียบร้อยเสร็จแล้ว แล้วก็ ไปโพ้ง ตะเข็บให้เรียบร้อยนะคะ ก็เป็นอัน เสร็จ นะคะ แค่เข้าวงแขนแล้วก็เย็บชายให้เรียบร้อย เพียงเท่านี้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเราก็ลองมาเช็ค ดูอีกทีนึงนะคะว่าได้ขนาดตามที่เราต้องการ ไหมนะคะ วัดขนาดตัวเสื้อดูนะคะ เพียงเท่านี้ก็ เรียบร้อยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ ถ้าอยากดูคลิปต่อไป กดติดตามเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ